สวัสดีครับ ผมช่างเป้จากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้มีเป็น Lenovo
บอกว่าต้องไปเหรอ
Ideapad ห้าร้อย Series นะครับ ก็มาซ่อมในอาการเปิดไม่ติดนะครับ แล้วก็ชาร์จไฟไม่เข้าด้วยนะครับ
น่าสนใจกูจะไงต่อ
แต่ว่าตอนนี้ผม
ตอนนี้ผม
ครับก็มาซ่อมในอาการเปิดไม่ติดนะครับ ตอนนี้ชาร์จไฟเข้าแล้วนะครับ
สรุปไปป่ะพี่
อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็เปิดเครื่องติดปกติแล้วนะครับ แต่อาการนี้ก็จะเกิดจากตัวฝุ่นนะครับ ที่เข้าไปเกาะตัวเมนบอร์ดเลยทำให้เมนบอร์ดมันมีการลัดวงจร แล้วก็ทำให้ไฟไม่เข้าเครื่องนะครับ วิธีการแก้ไขก็ทำการแกะเมนบอร์ดออกมา แล้วก็ทำการไล่ระบบไฟนะครับ ในส่วนของตัวชุดระบบไฟหลักที่รับไฟจากตัวอะแดปเตอร์นะครับในอะแดปเตอร์ก็จะเสียบทางด้านนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาเสียบกันดูนะฮะ นี่ก็จะมีการกินกระแสนะครับ ยี่สิบ โวลต์ กินกระแสไป หนึ่ง แอมป์นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ แอมป์นะครับ นี่แล้วก็มีการชาร์จไฟด้านล่างนะครับ ตอนนี้เครื่องลูกค้าก็กลับมาเปิดเครื่องติดใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้จะนำเครื่องไปให้ลูกค้าได้ใช้งานนะครับ ผมพร้อมใช้งานแล้วนะครับ
ตอน
ทาง ร้านนะครับก็มีทั้งหมด สิบ สาขาด้วยกันนะครับ สามารถเข้าไปดูตำแหน่งหน้าร้านบนหน้าเว็บไซต์ Smile ไอ ที Service ได้เลยนะครับผม